โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 บ้านทุ่งพร้าว ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลแม่สะเรียง อำเภอแม่สะเรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน บริหารงานโดย นายเรืองศักดิ์ขาวสะอาด ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายสมศักดิ์ช่วยเกิด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วิสัยทัศน์ทางการศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 บ้านทุ่งพร้าว มุ่งมั่นพัฒนาสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ ผู้เรียนมีความเป็นพลเมืองดี ก้าวทันเทคโนโลยี เรียนรู้สื่อมวลชนศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน เสริมสร้างวิชาการ ก้าวทันเทคโนโลยี พลานามัยดี มีคุณธรรม สัมพันธ์ชุมชน อัตลักษณ์ของโรงเรียน นักเรียนเป็นคนดี มีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสอนความเป็นพลเมืองดี พัฒนาทักษะอาชีพ มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 31 คน มีนักเรียนจำนวน 462 คน โรงเรียนบริหารงาน 4 กลุ่มดังนี้ กลุ่มบริหารงานทั่วไป โรงเรียนมีการพัฒนาเครือข่ายข้อมูลและสารสนเทศให้เป็นปัจจุบัน พัฒนาบุคลากรให้เข้าถึงเครือข่าย ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดทำสำมะโนนักเรียน และการรับสมัครนักเรียน ครอบคลุมเขตบริการของโรงเรียน โดยได้ดำเนินการถูกต้องตามระเบียบแนวปฏิบัติ ด้านอาคารสถานที่ ระบบสาธารณูปโภค และสิ่งแวดล้อม มีการจัดการอย่างเป็นระบบ มีการวางแผนพัฒนาปรับปรุงให้สะอาด เป็นระเบียบและถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้อย่างสม่ำเสมอ การพัฒนามาตรฐานการปฏิบัติงาน มีการพัฒนา ติดตาม ปรับปรุง พัฒนา และรายงานผล มาตรฐานและตัวชี้วัด การปฏิบัติงานทุกภารกิจ แก่บุคลากรทางการศึกษา มีการจัดวางระบบการควบคุมภายในหน่วยงาน มีการวางแผน วิเคราะห์ความเสี่ยง ปรับปรุงความเสี่ยง มีการดำเนินการ ติดตาม และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และยังมีการรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่ และหน่วยงานต้นสังกัด การระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา มีการร่วมมือกับทุกฝ่าย และดำเนินการอย่างเป็นระบบขั้นตอน การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และภาคีเครือข่ายทางการศึกษา อาทิ มูลนิธิไทยรัฐ สมาคมครูไทยรัฐวิทยาภาคเหนือ ศูนย์บริการการจัดการศึกษา หน่วยงานราชการเป็นต้น เพื่อช่วยเหลือกันในด้านต่างๆ กลุ่มบริหารงานบุคคล ดำเนินการวางแผน การจัดทำแผน อัตรากำลังครู บุคลากรทางการศึกษา สู่การปฏิบัติ และได้นำเสนอแผนอัตรากำลังต่อสำนักงานเขตพื้นที่อีกด้วย มีการพัฒนา ส่งเสริม ยกย่องเชิดชูเกียรติครู และบุคลากรให้มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง การเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีแผนการดำเนินการ การให้ความรู้ จัดระบบ และรายงาน การเสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีการเสริมสร้างพัฒนาบุคลากร มีการเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน กลุ่มบริหารงานงบประมาณ มีการวางแผนการใช้งบประมาณอย่างสอดคล้องกับนโยบาย ปัญหาและความต้องการ มีการใช้เงินงบประมาณอย่างเป็นระบบ ชัดเจน โปร่งใสตรวจสอบได้ มีการรายงานการควบคุมการใช้จ่าย มีการตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ และยังมีการสรุปข้อมูลเป็นไตรมาส รายงานต่อเขตพื้นที่การศึกษา กลุ่มบริหารงานวิชาการ ในงานหลักสูตร มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เข้ากับบริบทของโรงเรียน และทันต่อการเปลี่ยนแปลง มีการนิเทศ กำกับติดตาม แลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร มีผลการนิเทศส่งเสริม และพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมให้บุคลากรสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแลกเปลี่ยนและสร้างเครือข่ายเกี่ยวกับการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการผลิต การจัดหา พัฒนาสื่อ เครื่องมืออุปกรณ์ในการเรียนรู้ จัดทำสื่อเป็นปัจจุบัน พัฒนาครูให้สามารถผลิตสื่อ ใช้สื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้ครูเผยแพร่สื่อทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ด้านการวัดผลและประเมินผล มีการพัฒนาเครื่องมือการวัดผลประเมินผล นิเทศ กำกับติดตาม เป็นไปอย่างสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และหลักสูตรสถานศึกษา จัดทำฐานข้อมูล จัดทำแผน และดำเนินงาน อีกทั้งยังมีการติดตาม ตรวจสอบ สรุป การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามระบบประกันคุณภาพการศึกษา และรายงานต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาตามเวลาที่กำหนด ส่งเสริมให้ครูทำวิจัย เพื่อพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอน ครู100%มีการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และนำผลการวิจัยนั้นมาพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการเผยแพร่ผลการวิจัยของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการจัดทำฐานข้อมูล พัฒนากิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ มีการประสานงานกับทุกฝ่ายในการจัดกิจกรรมและสรุปรายงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดทำแผนงานเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา พัฒนาความรู้และความสามารถของครูผู้สอน ในเรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิเคราะห์ผลการทดสอบในทุกระดับ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหา และพัฒนาให้ตรงตามเป้าหมายที่กำหนด มีกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการศึกษา จัดการเรียนรู้โดยใช้แหล่งเรียนรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่น ประสานงานในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และสรุปผลการจัดกิจกรรม ด้านความปลอดภัย โรงเรียนมีความเห็นสำคัญ ด้านความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอันดับแรก โรงเรียนมีคู่มือการบริหารความปลอดภัยในโรงเรียนที่สอดคล้องกับขอบข่าย และมาตรการความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนเผชิญเหตุ โดยมีการซักซ้อม และทบทวนแผนเผชิญเหตุเป็นระยะ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายและความร่วมมือด้านความปลอดภัยในพื้นที่ ทั้งบุคคลและหน่วยงาน มีช่องทางติดต่อสื่อสารอย่างครบถ้วน มีแนวทางการช่วยเหลือ ดูแล เยียวยา และแก้ไขปัญหานักเรียน ครู และบุคลากร เมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆ สามารถประสานงานกับบริษัทประกันภัยที่โรงเรียนได้จัดทำเพื่อดูแลเยียวยานักเรียนที่ได้รับเหตุอย่างทันท่วงที มีการวางแผนการประกันอุบัติเหตุให้กับนักเรียนทุกปีการศึกษา สร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน มีการสนับสนุนให้นักเรียนอบรม ส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ สร้างความตระหนักในทักษะวิชาชีพ บูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมส่งเสริมทักษะอื่นๆ โรงเรียนมีผู้บริหารที่ผ่านการอบรมเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ครูเข้าร่วมการอบรมส่งเสริมความประพฤติของนักเรียน และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นโรงเรียนปลอดภัย น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน น่าเชื่อถือ เป็นที่ประจักษ์ว่าโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 33 บ้านทุ่งพร้าว ได้ทำหน้าที่และบทบาทอย่างเต็มภาคภูมิ ในการถ่ายทอดบทเรียนจากแนวนโยบายที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างแท้จริง มีการออกแบบกิจกรรมที่สร้างสรรค์และมีส่วนร่วม โรงเรียนมีความหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่า โรงเรียนจะเป็นส่วนเล็กๆ ที่ทำให้ประเทศชาติเกิดพลวัตการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวก และพัฒนาการศึกษาให้มีความถาวร ยั่งยืนต่อไป